เอาละครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตรอน วันนี้เราก็จะมารีวิว Modskibiditoilet ซอมบี้นั่นเองใช่ครับ ก่อนที่จะไปดูนั้นอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยครับ เพื่อให้ผมถึง3 subscriber และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่กดแล้วก็ผมจะซัดหน้าให้งั้นก็ไปเริ่มดูกันเลย let's go ฮึบ มาเริ่มกันที่ตัวแรกก็จะเป็นพี่โป้งเหน่งของเรานั่นเอง คู่หูของพี่ชิริโตะนั่นเองใช่ครับ ตอนนี้ก็ตายไปแล้วนะด้านหลังก็เขียนอะไรวะ อ๋อ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีปืนที่แขนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นพี่ชิริโตะของเรานั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก่อนที่จะเป็นตัวร้ายอะนะ ใช่ ก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็จะเป็นแซติสทอยเลตนั่นเอง ก็ ประมาณนี้เลยที่ยังไม่เป็นซอมบี้อะนะ ก็นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นพี่สปีกเกอร์แมนของเรานั่นเองใช่ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นพี่สปีกเกอร์แมนที่กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ย ก็นั่นแหละ น่ากลัวอยู่นะ ต่อไปก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์นั่นเองที่ติดเชื้อนะ โคตรน่ากลัวเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นเดเทเนอร์แอสโตรเทเลตที่ติดเชื้อไปแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใช่ครับ จากแขนก้นก็กลายเป็นแขนกระดูก ใช่ แล้วก็มีเล็บด้วย แล้วก็จาก แสงสีเหลืองก็กลายเป็นสีแดงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นไททันคอกแมน 2.0 นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีผ้าคลุมด้านหลัง แล้วก็มี พลังงาน 2 อันที่ติดด้านหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นไททันคาเมล่าแมน 2.0 ของเรานั่นเอง หรือที่ผมชอบเรียกก็คือร่างออปติมัสนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอะนะ จากแกนกลางสีฟ้ากลายเป็นสีเหลือง ตาก็สีเหลือง ใช่ครับ เป็นร่างที่ผมโคตรชอบเลยล่ะ ของ Monster Up เนี่ย แล้วก็ดาบของ ไททันคาเมล่าแมนที่เหมือนของกับไททันทีวีแมนเลยแค่เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเหลืองนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้อะนะ ตัวต่อไป ก็จะเป็น Skibidi Toilet Zombie นั่นเอง ใช่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอะนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Lord Camera Man ซอมบี้นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นดิววูแมนนั่นเอง ใช่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น ซอมบี้คาเมล่าแมนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นสปีกเกอร์สไทเดอร์ที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ก็คือ ตัวเดิมนั่นแหละแค่ไม่มีใบพัด นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นน้องสปีกเกอร์วูแมนนั่นเองที่ลำโพงแตกไปแล้วนะ ก็คือตรงเนี้ยที่มันแตกๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้คอ Skibidi Toilet ก็คือไอตัวที่พูดไม่ได้นั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีแขนกลแล้วก็ทีวีแล้วก็มีล้อ นั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น Astro Toilet นั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็น Titan Speaker Man ซอมบี้ 2.0 นั่นเอง ก่อนที่จะโดนไททัน ฆ่าตาย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะมีปืนที่ไหล่ลำโพงที่ขา ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ด้านหลังมีอะไรไหม ก็จะมี jetpack นั่นแหละ ตัวต่อไป เริ่มกันที่ตัวแรกก็จะเป็น Parasite Skibidi Toilet ซอมบี้ปกติแม่งก็น่ากลัวอยู่แล้ว ไอ้นี่เจอนี่น่ากลัวกว่าเดิมอีก โอ้โห ดูมันเดินดิทุกคน น่ากลัวชิบหาย ต่อไปก็จะเป็นน้อง Camerawoman ของเรานั่นเองที่มีกับ iPad ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นพี่เดอะไนท์ของเรานั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นหมออีกาดำของเรานั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้ยหันหน้าหน่อยดิ ก็นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็น Mutant Berserker ของเรานั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ดิวแมนนั่นเอง ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เอ้ย เนี่ยอยู่นี่ดีเฮ้ย ก็นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ Titan Speakerman นั่นเองร่างที่โดนควบคุมใหม่ๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ Titan TV Man ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับผมนะ โคตรเท่เลย ก็จะมีมีดดาบที่เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีออกชมพูมั้งนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็น Titan Cameraman ซอมบี้นั่นเอง ก่อนที่จะโดนช่วยโดย Titan Clockman ก็จะเป็นประมาณนี้นะโคตรดุเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ TV Man นั่นเอง ก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เป็นปีกค้างคาวอ่ะ ก็นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็น Polycephaly ซอมบี้นั่นเอง หรือ Large TV Man ที่กลายเป็นซอมบี้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับเดโมกากอนอ่ะ ก็นั่นแหละ สามารถเปลี่ยนหน้าได้แบบนี้ นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็น Parasite Skibidi Toilet ซอมบี้นั่นเอง แต่เป็นตัวเล็ก และชุบเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น Scientist ซอมบี้นั่นเอง ใช่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็นั่นแหละ เปลี่ยนหัวให้กลายเป็นซอมบี้และปากขยับได้ ต่อไปก็จะเป็น อาเจดัชเชสนั่นเอง อาเจดัชเชสร่างแรกอะนะ ก็เป็นประมาณนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นพี่จักเกอร์น็อตของเรานั่นเอง โคตรเท่และเป็นคนดี ไม่เหมือนกับจักรวาลหลักที่แม่งซ้อม Titan TV Man กูซ้ำเป็นเศษเหล็กเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ Dark Speakerman ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โคตรเท่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะด้านหลังเป็นอะไรปะวะด้านหลังก็จะเป็น jetpack ต่อไปก็จะเป็นซอมบี้สปีกเกอร์แมนนั่นเองเอามาทำไมวะกูหยิบมาซ้ำแน่เลยต่อไปก็จะเป็น G-Man X18 ร่างขั้นสุดยอดก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนที่พี่แกจะตาย โคตรเท่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ไงมีการจักคิ้วให้ด้วยโอเค ตัวต่อไป ก็จะเป็น Last Speaker Man นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใช่ ตรงนี้สามารถอ้าได้ต่อไปก็จะเป็น ไททันดิวแมนร่างแรกที่กลายเป็นซอมบี้นั่นเองใช่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นสตีฟนั่นเองสตีฟร่างสองที่หนูอยากกลับบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โคตรเท่อยู่อู้หางกระดิกได้ด้วยโอเคก็เป็นประมาณนี้ตัวสุดท้ายของเรานั่นเองต่อไปก็จะเป็นโซนาไททันนั่นเองเป็นไททันที่ผมชอบนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยโคตรเท่โคตรอันตรายแล้วก็ เข้าโครงการคนละครึ่ง